ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Edwin X นะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Edwin X นะ วันนี้อยู่กับใครเอ่ยฟู
อยู่กับยิเซล่าครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการจัด tier list top lane นะใน patch หกจุดสอง บี ครับผมโว้ patch แห่งการเล่นเร็ว patch แห่งการชนะเลน patch แห่งการตบตีกันภายในเลนนะสำหรับ top lane patch นี้นะส่วนมากพูดก่อนเลยว่า patch เนี้ยจะเน้นการเอาชนะกันภายในเลนเป็นหลัก แล้วก็เน้น teamfight ในจังหวะที่ถ้าเกิดว่าเราแยกดันใช่ไหมแล้วก็ teleport มาเนี่ยจากแต่ก่อนอ่ะมันเป็น teleport มันเป็นรองเท้าใช่ไหมตอนนี้ teleport ที่เหมาะกับการหยิบมากสุดคือตำแหน่ง top lane นะ teleport ไปช่วยเพื่อน fight อะไรอย่างนั้นประมาณนั้น หลักๆคือแชมเปี้ยน patch เนี้ยจะเป็น bruiser ที่เก่งในการตัวตัวในเลน แล้วก็แยกดันได้พอประมาณนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเออเนี่ยแชมเปี้ยนแต่ละตัวจะอยู่ tier อะไรบ้างนะ จะเติมเกมทั้งที เลือกร้านดีๆ ไว้ใจกันยาวๆ Rooftop Gaming เติมเกมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มั่นใจปลอดภัยเติมไวเติมเร็ว ไม่ต้องกลัว refund เพราะร้านนี้จดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย จะ inbox เพจ add ไลน์หรือเติมผ่านเว็บไซต์ก็ได้หมด มีบริการเติมแบบ ไอ ดี Card ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ LOL Wild Rift หรือ ที เอฟ ที นะ เกมอื่นก็มีเพียบเติมได้ทุกแนว เกมไหนฮิตเราก็จัดให้ อย่าลืมกดติดตามเพจร้านไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรเด็ดก่อนใคร แล้วเจอกันครับ ขอ describe กันนิดนึง Tier S คือควรจะหยิบครับ Tier A บวกคือเก่งมาก Tier A คือเก่ง Tier B คือปานกลาง แล้วก็ Tier C ครับ มีแต่ main เล่นเท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ไซออนนะไซออน patch นี้นี่เป็น top lane อย่างเดียวนะ การกลับมาของฮอลเบเกอร์ก็ทำให้ไซออนเก่งนะ แต่ผมมองว่า late game มันก็เป็นแค่ก้อนเนื้ออย่างเดียวนะ ณ ตอนนี้ผมให้ไซออน tier A ครับผม ก็เหมาะการออกฮอลเบเกอร์มากๆเลย แล้วก็แทงด้วย ในเลนก็ถือว่ายืนได้อยู่นะ แต่ข้อเสียก็คือ late game มันไม่มี ถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่ชนะเลนอ่ะ ถ้า Impact ไม่ได้ต้นเกมก็คือหนักเหมือนกัน top ไซออน ต่อมาออนยิสลาออน tier อะไร
Tier B ไปเลยครับ คิดว่าเพราะว่าออนมันแพ้เล่นและจนมาก ชนะมันเป็นตัวใน top lane ที่จนที่สุดในเกมแล้วมั้งเล่นยังไงก็จนในตัวเนี้ย
ออนเนี่ยมันถ้าเกิดว่าคุณจะหยิบออนมาเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับว่าคุณจะเล่น sup สี่คือด้วยความที่แชมเปี้ยนตัวมันอะฟาร์มยากเลยมัน skill ฟาร์มมันแบบว่าไม่ได้ดีเท่ากับแชมเปี้ยนตัวอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตีตี auto ธรรมดามันไม่ได้แรงนะแต่ผมมองว่า มันก็เหมาะกับการเป็น tank ใน top lane อยู่ดี แต่ว่าถามว่า patch นี้ใช่ meta ของมันไหมผมว่าไม่นะเต็มที่นะผมใจดีอยู่ให้ A ไว้แต่แบบยิซิล่ามันดึงไป B อะดิไปอยู่ A ก่อนแล้วกัน ต่อมาดาเลียสสำหรับผมอะผมว่าดาเลียสยังเก่งอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวที่ anti หลาย ๆ ตัวที่เป็น bruiser เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น มันเอาชนะเซตได้ที่เพิ่ง buff มาเอาชนะไซออนได้ เอาชนะไอออนเมื่อกี้ได้ แล้วบางทีคือมัน anti ตัวที่แบบว่าเน้นฟาร์มในเลนได้ด้วยนะ นั่นคือ ดาเลียสนะ A บวกครับ เก่งมาก ดาเลียสคือ patch นี้คือยังเก่งมากอยู่ ต่อมารีเวนยิเซล่ารีเวน
เออ B บวกมั้ง
โดยส่วนตัวรีเวนเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่ combo outplay ได้ง่ายนะ แต่ว่า patch เนี้ยมันมันมีปัญหาเรื่องการฟาร์มเกินไปหน่อย มันต้องชนะเลนอย่างเดียว มันคับชนะเลนเลยนะ อยู่ B ครับผม เล่นยาก ต่อมาคามิวไอ้บ้านี่เก่ง เก่งมาก แต่ว่า patch เนี้ยผมพูดเลยว่าคามิวไปป่าเก่งกว่า top lane นะ มันเพิ่ง buff มาใช่ไหมทำให้กลับมาป่าได้ทำให้ป่าฟาร์มไวขึ้นมากเลย แล้วก็ในป่านี่คือแบบ ถ้ามันได้เกิดนี่คือไหลยาวๆเลย แล้วก็หนึ่งหนึ่งได้โคตรจะเก่ง แล้วในเลนก็คือ sustain ดีมาก เพราะมันกลับมา sustain ดีแล้วนะสำหรับคามิวใน patch นี้นะ ผม A บวกถึง S นะ ให้ไปอยู่ S ครับผมยิสลาว่าไงคามิว
A บวกเฉยๆก็พอมั้ง
ถ้ายิสลา A บวกผม S มันจะดึงลงมาอยู่ A บวกนะ แต่ผมว่าให้เก่งกว่าดาเลียส โอ้ฟิโอล่าโคตรเก่งเลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ anti อะไรหลาย ๆ ตัวนะ มัน anti ได้หมดเลย มันหนึ่งหนึ่งกับคามิวก็ได้หนึ่งหนึ่งกับดาเลียสก็ได้หนึ่งหนึ่งกับกาเลนยังได้เลยฟิโอล่าเนี่ยเก่งมากครับผม ผมให้ A บวกถึง S นะ ไป A บวกก่อนแล้วกัน กากัสโอ้โห กากัส top lane อันนี้เล่นยาก เพราะว่าปัจจุบันผมว่ากากัสเก่งสุดคือป่านะ เพราะว่ามันเน้นการออกของเป็นเวทเลย ออกลิชเบนชิ้นแรกกับชิ้นสองเป็นลาบาดอนนะโคตรแรงเลยสำหรับกากัสป่านะ แต่ว่า patch นี้ top lane ไม่เหมาะกับเขาเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะแพ้ตัว bruiser ในการหนึ่งหนึ่งนะ ฉะนั้นผมประมาณอยู่ประมาณ tier B นะ ต่อมานอติลุส top lane มันไม่เหมาะกับการยืน top lane นะนอติลุสเนี่ย ผมมองว่านอติลุสส่วนมากเหมาะกับการไปป่ากับ support ที่สุด แต่ผมว่าให้ป่า number one เลย ป่านอติลุสเล่นเวทอ่ะโคตรจะเก่งตี skill สองโคตรแรง skill สามโคตรแรง ถ้ากับ top lane ผมให้ C นะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เป็นก้อนเนื้ออย่างเดียวไทนาแมนอยู่ที่เดิมครับ อยู่ tier C นะ มีแต่ main เล่นเท่านั้นนะ ฟาร์มยาก มันเหมาะกับการยิงหยิบไปป่ามากกว่าแต่ป่าก็ยังไม่เก่งอยู่ดีนะ มันขาดซีซีมันเน้นตีอย่างเดียวนั่นแหละ patch นี้ซีซีเยอะ เคล top หรอยิสลาเคล top ที่อะไร
B แวร์แล้วกันนะ
อันนี้เห็นด้วยนะหนึ่งในตัวที่ฟาร์มฟาร์มยากอยู่ฟาร์มช้า แต่ถามว่าถ้าเกิดนี่คือเกิดเลย patch นี้มันเน้นเกมไวก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ยังมีช่องว่างเหลือให้แชมเปี้ยนสาย late game อยู่ คือไม่เหมาะกับการหยิบ late สักเกินสองตัวขึ้นไปอ่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เกมเรามันจะขาดสมดุลนะ ฉะนั้นผมมองว่าถ้าเกิดว่าทิ้งเคลไว้ top lane ตัวหนึ่งที่เป็นเน้นฟาร์มที่เหลืออีกสี่คนทำเกมผมว่าได้สี่คนทำเกมหนึ่งฟาร์มเคลยังเก่งอยู่นะ เกิดแล้วยังพอแบกได้อยู่เอ่อวอลลีแบร์นะ patch นี้ก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะว่ามันโดน nerf ไปนะ nerf ไปหนักด้วย แล้วก็มันชนกันหนึ่งหนึ่งกับฟิโอล่าคามิวดาเลียสไม่ไหวนะ อยู่ tier B นะ ต่อมาแจ็คอิสราแจ็ค top lane
อุ้ยตัวนี้มัน tier S อยู่แล้วเปล่า
ผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หนึ่งหนึ่งเก่งกับหลาย ๆ ตัวนะ แต่ว่า patch เนี้ยมันเน้นต้นเกมพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าถามว่ามัน tier S ได้ไหม มันให้ได้ในกรณีที่มันจะ split push อ่ะ ผมว่าแจ็ค patch เนี้ยถ้าเกิด top lane เนี่ยผมให้ S ได้อยู่ ออกคอเบเกอร์ก็ได้ ออกเอรุนคิงก็ได้รุนคิงรุนคิงก็เพิ่ง buff มานะ แจ็คนี่คือดีมาก ฉะนั้นอ่ะแชมเปี้ยนตัวไหนที่ออก Death's Dance ได้นี่คือ meta patch นี้เลย ต่อมากาเลน กาเลนนี่ก็อีกหนึ่งตัวที่ผมว่าเก่งนะ เก่งอยู่ แล้วก็ถามว่าออกเฮอร์เบเกอร์ได้ไหม ออกได้ แล้วก็ต้นเกมดีด้วย ฟาร์มไว ในในเลนก็คือเล่นง่ายด้วยนะ ในเลนเล่นง่ายมี sustain ดี A บวกครับ ต่อมา Aatrox โอ้ ในฐานะ main อ่ะ มึงพูดดิ Aatrox patch นี้ top lane
Top lane A บวกเฉยๆถ้าป่า S ได้อยู่มั้ง
ผมว่า Aatrox เก่งมากเลยนะใน top lane อ่ะ เพราะว่า skill มันตอดได้ดี แล้วก็ sustain ที่ดีจาก passive แล้วก็ skill หนึ่งของมันนะ ผมว่าเก่งมากสำหรับ Aatrox นะ patch นี้ tier A บวกครับ ไป Aatrox เก่งมาก มันมีปัญหานิดนึงแหละสำหรับ Aatrox คือในการ engage อะถ้าเกิดว่ามันติด ซี ซี อะใน fight มันก็เลยแบบเล่นยากหน่อย ผมก็เลยยังไม่ให้ S นะ ต่อมาโอลาฟ top lane ไอ้บ้านี่ก็ ผมว่าป่าดีกว่าณปัจจุบันอะไปไปป่าดีที่สุดสำหรับโอลาฟนะ top lane ก็พอเล่นได้แหละ ยังเก่งอยู่แต่ว่าไม่ไม่แย่ถึง B นะผมให้ A ต่อมาครับผมเป็นเซตต่อให้มัน buff มาจริงๆอะปัญหาของมันคือโดนตัดเกาะก็คือจบเหมือนกัน แต่ว่าในเกมในเลนเก่งนะ วงเล็บว่าในเลนที่มันไม่โดนตัวต่อถือว่าเก่งมาก tier A ครับ ต่อมามุนโดโอ้มุนโดก็เหนื่อยนะ มันเป็นก้อนเนื้ออย่างเดียวให้ B นะ นี่ขอไปไวแล้วกันนะ อ่ะเรเนตันที่เซราเรเนตัน
อ่ะ โอ้กูให้ B บวกไปตัวหานี่มันต้องชนะเลนเท่านั้นวะ
ใช่มันเกิด
ต้องชนะเลนเท่านั้น
มันเกิดมาเพื่อชนะเลนเท่านั้นเลย ถ้าเกิดในเลนมันซึม มันก็คือซึมยาวเรเนตันเนี่ย tier B ครับ อารมณ์คล้ายรีเวนอะซึมคือซึมยาว ต่อมาเจส โอ้โหหายหน้าหายตาว่ะเจสเนี่ย หนักมาก ไม่ไม่เจอเลยในช่วงหลังๆมาเนี่ย เพราะว่าปัญหาของมันคือการ burst เลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ win rate ต่ำที่สุดใน rank ของจีนเลยนะ win rate ของเจสนี่คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในตำแหน่ง top lane น้อยมากไปอยู่
มี
tier C ไป
เจสมันซื้อรองเท้าเกาะหรือมันใช้แก๊ปเพราะบันไดยิงไม่ได้ไงมันถึงได้กาก
ต่อและแก๊ปมันก็คือ nerf ด้วยไงประเด็นอะแล้วเจสเนี่ยผมว่าถ้าหยิบจริงๆอะหยิบไปป่าดีกว่านะสำหรับเจสอาคาริเออพอพอเห็นภาพอยู่แต่ว่าเลนกลางดีกว่านะ ถ้าถามว่าหยิบไป top lane เหมาะไหม คุณจะไปเจอกาเลน คุณจะไปเจอลัมเบิลคุณจะไปเจอไอ้พวกถึกๆทั้งหลายอะแล้วพวกเขามันก็หลบ skill ได้อยู่ดีนะ ผมให้ tier B ว่ะ ถ้ามันให้ C ผมก็ให้ C เหมือนกัน เพราะมันดึงลงมา ต่อมาเกวน top โอ้โห เกวนป่าดีกว่านะใน patch นี้ผมว่าเกวนป่าดีที่สุดเลย top lane นี่คือมันเน้นฟาร์มไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะ top lane มันต้องเข้า fight ด้วยอะไรเงี้ย ผมมองว่าเกวน patch นี้ไม่ได้ติ้งเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าเก่งไหมเก่ง สามชิ้นขึ้นไปก็ยังโหดอยู่ดีนะ tier B ซิงเพิ่งโดน nerf มาอีกแล้วอะตั้งแต่มัน rework มาเนี่ย
เล่นได้ยังอีก
มันเก่งมากเลยนะ tier S ได้เลย แต่ก่อนก่อนตอนตอนที่มัน rework นะแต่ patch เนี้ยผมว่าพูดเลยว่า tier C ครับ อ่อนมาก nerf ไปแล้ว nerf อีก nerf จนแบบเล่นไม่ได้แล้ว patch เนี้ยเคนเนนเคนเนน top lane อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไปได้สองเลนคือเคนเนน top กับเคนเนนกลางนะแต่เคนเนนกลางจะเก่งกว่าหน่อยนึง แต่ถามว่าเคนเนน top lane เล่นได้ไหมเล่นได้ มันหนึ่งตัวที่ทำ teamfight ดีนะ damage สูงมหาศาล แต่ว่าไม่ใช่ meta ขนาดนั้น เต็มที่นะ ผมให้ B ยิเซล่าบาลา top
ประหลาดเหรอ
เออ
ไม่เคยเห็นเลยว่ะเอาไปซีได้ไหมเพราะไม่เคยเห็น
ต่อมา โอ้วอร์วิก top lane ยิเซล่า
ไว้บีไปด้วยละกันนะ
มันก็พอเล่นได้นะ แต่ป่าดีกว่านะ โยเน่ top lane ไอ เห็นเยอะช่วงนี้เห็นบ่อยมากโยนิ top lane เนี่ย แล้วก็เก่งด้วย ขอให้ได้ไหลอ่ะ ขอให้มันฆ่าได้สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย ขอให้ไม่โดนกดเลนหนักเกินไปอ่ะ มันก็เล่นได้ละ ผมว่าโยนิ patch นี้เก่งมากเลยเว้ย A บวกถึง S ได้ ผมให้ A บวกไปก่อนแล้วกัน เก่งโว้ย เก่งกันตายโยนี้ ต่อมาเอเลียไปอยู่ B แล้วกันนะ
กูว่า
เหมือนจะเก่งแต่ไม่สุด ลิงนี่ก็เหมือนจะเก่งแต่ไม่สุดไปอยู่ A ครับ แต่ป่าดีกว่านะ แต่ว่ามันมันมีปัญหาเรื่อง มันมีปัญหาเรื่องการฟาร์มไปนิดนึงอ่ะ เก่งแล้วมันรวยแล้วมันรวยไม่สุดลิงอ่ะ ต่อมามอไฟไปอยู่ C นะ มอไฟไม่เก่งเลย อันนี้เก็บมอไฟเท่าไหร่ เออกอดเหมือนกันครับ ไปอยู่ C ครับยิซิล่ายาสุโอะ top
ก็ไปบีคนหนึ่งไป
พอเล่นได้แต่ว่าเล่นยากเกินไปหน่อยเอ่อแพนดิออน top lane ไปป่าดีกว่าครับ อยู่ tier C นะ ต่อมาเชน top ยิซิล่าเชนกูเป็นไงบ้าง
พออีกตัวหนึ่งไปบีก็พอได้ปะ
ได้ อันนี้เห็นด้วยนะ
แม่ง
เป็น sup อย่างเดียว sup สี่ sup สี่เซนสาย sup ต่อมานาซัต top lane โห ตอนมัน rework มาโคตรเก่งเลยนะ แต่ว่าพอไปเรื่อยๆ ไปเปื่อยๆของมันนี่ก็หายหน้าหายตาเหมือนกันนาซัตในช่วงนี้นะ tier B ครับ เล่นยากไปหน่อยช่วงนี้ ต่อมา โอ้โห ลูเซียน top lane ไม่เห็นภาพอ่ะไปอยู่ C ป่ะสเวน top lane tier C นะ มา นายิเซล่าตัวที่มึงรัก
โอ้โหกูให้ซีอีกตัวหนึ่งเลยกูเล่นเกมหนึ่งแล้วยี่กูแทบจะร้องไห้กากมากกากสุดๆแม่ง nerf จนแบบโอ้โหเล่นไม่ได้อ่ะ
เวอร์ไปเปล่า
แม่ง nerf ไปสามสี่เจ็ดแล้วมั้ง
เวอร์ไปเปล่าน้อง
กากจริง ซีต้องซีเท่านั้นมึงเคยเห็นกันนายไหมล่ะ
เคย
เชี่ยโคตรซุปเปอร์กากเลยตอนนี้เนี่ย
งานนี้ผมให้ B นะ มันมันมันแก้ทางง่ายเกินไปอ่ะ แล้วมันไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อนแล้ว มันโดน nerf ไปเยอะ แต่ก่อนแม่ง S ด้วยซ้ำเก่งมาก ต่อมาแอมเบซ่า top lane ว้าว ผมให้ A บวกแอมเบซ่ายังเก่งอยู่ ยังยังใช้ได้อยู่ในตำแหน่ง top lane นะ คือมันยังพอ outplay ชาวบ้านได้อยู่ไง แต่ว่าถ้าเกิดเป็น jungle ผมให้ S เลย แต่ว่า patch นี้ผมให้ A บวกไปก่อนสำหรับ top lane นะลัมโบเป็นอีกหนึ่งตัวที่โคตรจะเก่ง top lane เพราะว่ามันตอดเลนได้ดีนะ มันชนกับพวกฟิโอล่าคามิลได้เลยนะ การเลนก็ชนได้แอมเบซ่าก็ชนได้ มันแก้ทางไง ฉะนั้นนะผมมองว่า A บวกครับ เก่งก็พอกันไอ้พวกเนี้ยเก่งมาก ในไลฟ์มันเล่นโคตรบ่อย ป๊อปปี้ยิเซล่าป๊อปปี้
กูให้บีเฉยๆแล้วกันนะ
ผมให้ A นะ ถึกดี ถึกได้ มีข้อดีข้อดีอย่างเดียวคือมันถึก แต่ฟาร์มช้าไปหน่อย มอร์เดไคเซอร์ top lane ยิเซล่า
มอร์ดิไคเซอร์ top เล่นเหรอเออกูว่าก็บีมั้งบีบวกมั้ง
มันฟาร์มช้าไปหน่อยวะแต่ต้นเกมมันมันขาด mobility patch นี้มันมีตัว mobility สูงอะเออไปอยู่ B แล้วกันทีโมโอ้โหทีโมอยู่อยู่ B ครับไม่ C ไม่ C พอไหวอยู่เวน top lane มีแต่ main เล่นเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าไอเนี้ยพอพอเรามาจัดสองคนกับยิเซล่าแล้วมันมันต้องมานั่ง adjust ไงว่าตัวตัวไหนมันเหมาะกับการมา tier S บ้าง ส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าผมส่วนตัวเลยผมผมให้อย่างนี้ เออประมาณนี้ แล้วก็เผื่อพวกคุณเอาไปเล่นกันได้ไง มันจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นในการหยิบ top lane บางตัวบางช่วงจังหวะการเล่นนะ ผมให้แอมเบซ่าไปอยู่ S ละกันนะสำหรับเพื่อทุกคนที่จะหยิบหยิบกันง่ายๆ อะไรประมาณนี้ patch เนี้ยผมพูดเลยนะเดดแดนมาฮอเบเกอร์บางตัวเท่านั้นมันไม่ได้ออกทุกตัวได้ แล้วก็การแยกดันเป็นสิ่งที่ ควรจะทำแต่ว่า fight ห้าห้า สำคัญที่สุด แยกดันในกรณีที่คุณเป็นแบบตัวเน้นฟาร์มอะแต่ว่า fight ห้าห้า สำคัญมาก เพราะว่ามันมีเรื่องของ teleport ที่กลายเป็น spell เหมาะกับการที่เข้าใน fight มากๆเลยนะ ฉะนั้นผมมองว่า teleport เนี่ยลองหยิบไปดูก็ได้ เพราะ patch นี้มันเริ่มมาละในจีนนี่คือเริ่มเต็มไปหมดเลยตอนนี้ teleport อาจจะเป็น thing จริงๆ top lane ใน patch นี้นะ bruiser โคตรเก่งครับ bruiser ที่เป็นสาย fighter ทั้งหลายสายชนสายถึกๆ เป็นชายแท้ทั้งหลายอะมามากๆเลยนะ ตัวไหนเก่งในเลนตอนนั้นคือเหมือนจะชนะในเกมไปละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็เลยพูดเลยว่าต่อให้คุณชนะในเลนนะ top lane มันก็ไม่ใช่ตัวที่จะแบกขนาดนั้น ไม่ใช่ตำแหน่งที่แบกอะเอาง่ายๆ มันจะเป็นประมาณอันดับที่ สามถึงสี่ มันจะตัวแบกจริงๆคือ mid lane กับ เอ ดี นะใน patch นี้ ประมาณนี้ครับผมยิสไลมีจะเสริมไหมสำหรับ top lane
เสียใจที่รองเท้าเกราะกับแกร็บแม่งโดน nerf ทั้งคู่เลยเลนบนแม่งโดน nerf หนักมาก
ใช่ top lane patch นี้นี่คือน่าน่าเศร้าจริงๆนะ หกจุดสอง บี เนี่ย
เอ้ยเมื่อก่อนไอแพดไอแพดก่อน patch ใหญ่มาเนี่ยไอรองเท้าเกราะกับแก๊ปแม่งแบบ the best ของแบบ top lane แม่งโดน nerf ทั้งคู่โคตร so sad เลยว่ะ
แต่มันได้นี่มาไง มันได้เรื่องของ Dead Dance มากับเอ่อ Dead Dance Ruined King แล้วก็ Hullbreaker ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เท่ากับ
เรา ว่า
Grab หรอก Grab คือดีที่สุด ถ้าเกิดสังเกตว่า Grab ตอนที่ Grab ยังอยู่นะ พวกกาเลน พวกเอออน พวกนี้จะคือเก่งมาก แผ่นนี้ก็คืออ่อนลงไปหน่อยนึง ประมาณนั้นเลย โอเคครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Edwin X นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ